ฉันขอบคุณเงิน ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณความโชคดี ฉันได้รับเงินตลอดเวลา ทั้งยามที่ฉันหลับ ยามที่ฉันตื่น เงินจากทุกทิศทุกทางหลั่งไหลมาที่ฉัน เงินในบัญชีธนาคารฉัน เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีอาชีพมหัศจรรย์ มีผู้คนมากมายยินดีให้เงินฉัน ฉันขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างรอบๆตัวฉัน ฉันมีความสุข ฉันสามารถทำอะไรก็ได้ที่ฉันอยากทำ ฉันสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้ที่ฉันอยากไป ฉันขอบคุณจักรวาล ฉันได้รับเงินตลอดเวลา ฉันยินดีต้อนรับเงิน